มนุษย์เป็นนั้นมากได้ยึดถือเอาสิ่งที่ผิดผิมนุษย์ทั้งหลายเป็นนั้นมากถูกความกลัวคุกคามเอาแล้วย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างลูกคเจดีบ้างว่าเป็นที่พึ่งของตนของตนนั่นไม่ใช่ที่พึ่องอันทําความเกษมให้ได้เลยนั่นไม่ใช่ที่พึ่องอันสูงสุดผู้ใดถือเอาสิ่งนั้นๆเป็นที่พึ่งแล้ว ย่อมไม่หลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ส่วนผู้ใดที่ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วเห็นอริยสัจทั้งสีด้วยปัญญาอันถูกต้องคือเห็นทุกเห็นเหตุเป็นเครื่องให้เกิดขึ้นของทุกขเห็นความก้าวล่วงเสียได้ซึ่งทุกและเห็นมากประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐซึ่งเป็นเครื่องให้ถึงความเข้าไปสงบลำงาบแห่งทุกนั่นแหละคือที่พึ่งอันกเกษมนั่นคือที่พึ่งอันสูงสุด ผู้ใดถือเอาที่พึ่งนั้นแล้วย่อมหลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้แท้